สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภคนราศีพฤษภดวงเดือนมกราคมปีใหม่แล้ว 2567 โอ้ยไพ่ดีอ่ะเงินทองกองเต็มพื้นเลย โชคลาภความสำเร็จเงินทองข่าวดีข้อเสนอดีๆโอกาสดีๆพฤษภจ๋ากดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยคำทำนายดีๆแบบนี้ยังไงก็ต้องบอกว่าดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ไม่ดีอาจารย์ก็จะพูดตรงๆคนที่ติดตามอาจารย์รู้อยู่แล้วอะไรไม่ดีก็พูดเลยว่าไม่ดีแต่อะไรที่ดีแบบเนี้ย ส่งต่อนะส่งต่อนะทุกคน ก่อนอื่นปีใหม่ใครยังไม่มีวอลเปเปอร์มือถือ แนะนำต้องมีนะใส่ชื่อตัวเองลงไปในผลงานได้ อาจารย์แถมฟรีเลขมงคลให้อยากเสริมดวงเรื่องไหนอยากได้สีอะไรจัดให้ตามคำขออยากได้แบบไหนขอแค่บอกอาจารย์จัดให้เริ่มต้น239 บาทหลายคนถูกหวยเพราะวอลเปเปอร์ของอาจารย์นะบอกไว้ก่อนเลขเด่นเลขมงคล9669สีเหลือง คือสีมงคลคือสีแห่งโชคลาภ และเป็นสีแห่งความเจริญรุ่งเรืองของคนราศีพฤษภวาจาเป็นทรัพย์ช่วงนี้คุยอะไรได้เงินได้ทองปากเป็นเงินเป็นทอง มีโอกาสได้ลาภได้ยศได้สรรเสริญได้เงินทองได้ทรัพย์สินไพ่ใบนี้หมายถึงอสังหานายหน้าค้าขายกินคอมมิชชั่นได้ส่วนแบ่ง หรือบางคนได้ซื้อที่ดินซื้อที่ไร่ที่นาที่สวนหรือได้มรดก ได้เป็นก้อนใหญ่ๆได้เป็นชิ้นใหญ่ๆบางคนได้โชคได้ลาภถูกหวยคนที่เคยยืมเงินไปเหมือนจะล้มหายตายจากเอาเงินกลับมาคืนความรัก คนโสดบางทีอาจจะมีคนเก่าๆกลับมานะเอาไม่เอาถามดู เอาไม่เอาถามดูคนโสดเนี่ยจะมีคนเก่าๆกลับมาง้อกลับมาขอคืนดีบางกรณีจะได้รักข้ามรุ่นรักต่างวัยอายุห่างกันหลายปีช่วงนี้คนมีคู่จะโฟกัสไปที่เรื่องของการเงินบางคนช่วงนี้อยู่คนละที่ต่างคนต่างตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินต่างคนต่างช่วยหาเงินหาทองสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะ มีโอกาสที่จะถูกขอแต่งงานมีโอกาสสร้างอนาคตร่วมกันที่ดีสำหรับคนที่ประสบปัญหา จะได้รับการแก้ไข ใครที่รอคอยข่าวดีเช่นไปสัมภาษณ์งานไว้มีโอกาสได้รับข่าวดี ใครเขียนเรื่องย้ายก็มีโอกาสได้ย้ายนะเพราะว่าไพ่แบบนี้หมายถึงการกลับไปในที่เก่าๆบ้านเก่าบ้านเกิดกลับไปบ้านเกิดหรือใครอยากจะกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้เช่นกันรวมไปถึงช่วงนี้อาจจะได้เจอคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานานแบบนั้นก็ได้แล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องของ การงานอาจารย์แยกเป็นธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวอาชีพใช้ปากโดดเด่น แต่ถ้าใครอยากจะมีความฝัน อยากจะทำไร่ทำสวนทำได้ ธุรกิจเล็กๆทำได้ เด็กถือเหรียญเนี่ยทำได้เลย การเริ่มต้นสิ่งใหม่ แต่นกน้อยทำรังแต่พอตัวนะจ๊ะ อย่าเล่นใหญ่เพราะมันเป็นไพ่เด็กลงทุนทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆขยับขยาย แต่สำหรับใครที่ทำงานประจำ งานประจำงานกินเงินคอมมิชชั่นน่ะโดดเด่น แล้วก็งานพวกต้อนรับ reception งานที่ใช้ปากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าดี บางคนที่เก่าๆติดต่อมาทาบทามมา บางคนมีโอกาสมีข้อเสนอใหม่ๆ บางคนได้เพิ่มเงินเดือน ดังนั้นเนี่ยในเดือนนี้การเงินโดดเด่นเป็นที่สุด เงินดีมากๆ 1. เสริมดวงด้วยวอลเปเปอร์มือถือ 2. อาจารย์แนะนำเป็น 3 พระอรหันต์บันดาลโชคลาภ ชุด 1 มี 3 องค์ พระศิวลี พระอุปคุต และพระสังกัจจาย มีติดตัวไว้ ทักแชทมาได้ ชุดละ 239 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศไทย ไหว้ขอพรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเสริมดวง นับถือแขกให้ไหว้พระแม่ลักษมี แล้วช่วงนี้อะไรที่เกี่ยวกับความเขียว อะไรที่เกี่ยวกับความร่มรื่น จะช่วยเสริมดวงชะตา ใครมีปัญหาอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ